วันนี้เราก็จะไปทัวร์กันแถวสัตหีบนะฮะ โดยจะบินไปเกาะแสมสาร แล้วก็วนรอบๆ ตอนนี้เราก็จะขึ้นจากสนามบินอู่ตะเภานะฮะ หรือที่ชื่อเต็มๆว่าท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยานะฮะ ก็สนามบินอู่ตะเภาเนี่ยที่เราบินขึ้นมานี่นะฮะ ก็ตั้งอยู่ในตำบลพลาอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองห่างจากกรุงเทพประมาณ140กิโลเมตรนะฮะ ก็ เรียกว่า เราก็สามารถขับรถมาตรงนี้ได้โดยใช้มอเตอร์เวย์สาย 7 นะฮะ หรือว่า จะมาทางรถไฟหรือรถประจำทางก็ได้นะฮะ ก็สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยก็มีอาคารผู้โดยสาร 2 ชั้นนะรองรับผู้โดยสารได้ 3 ล้านคนต่อปี ก็เรียกว่าตอนนั้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ ถูกปิดไปเนี่ยก็คนก็มาขึ้นลงกันที่สนามบินอู่ตะเภากัน ก็อยู่แถวๆระยองสัตหีบแถวๆนี้นะฮะ ก็ตอนนี้ผมก็จะบินมาผ่าน สัตหีบนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ที่เป็น ภูเขาวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรียกว่ามีวัดหนึ่งนะฮะ แล้วก็สามารถมองไปยังเกาะแสมสารได้ แถวๆนี้เนี่ยฮะก็เรียกว่าแสมสารนะครับ ก็เวลาใครจะมาเที่ยวเกาะแสมสารไปดำน้ำดูปลาอะไรพวกนี้ก็มาขึ้นเรือตรงท่าเรือแถวๆนี้ ก็มีทั้งเป็นท่าเรือของทหารแล้วก็ท่าเรือของเอกชนนะฮะ แต่ว่าพอไปถึงเกาะแสมสารก็ต้องไปซื้อตั๋ว ไปเที่ยวอุทยานนะฮะ ก็ ไปแวะกันที่เกาะแสมสารกันก่อนแล้วก็ค่อยไปต่อกันได้นะครับ ก็ตรงนี้วิวสวยมากๆนะฮะเป็นจุดถ่ายรูปนะมันจะมีวัดวัดหนึ่งนะฮะอยู่ตรงแหลมสุดเลยนะฮะก็เรียกว่าลมเย็นมากแล้วก็วิวสวยมากนะครับ นี่ผมก็จะบินเลยมาหน่อยนึง นะก็เข้าไปที่เกาะแสมสารนะครับ เกาะแสมสารเนี่ยก็ เป็นหนึ่งใน9เกาะของหมู่เกาะแสมสารนะฮะก็อยู่ในการดูแลของกองทัพเรือ ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้แบบมาเช้าเย็นกลับนะฮะค้างไม่ได้ นะฮะ ก็นักท่องเที่ยวนิยมมากันมกราถึงเมษานะครับ ก็ ลักษณะก็อย่างนี้ฮะเท่าที่เห็นมีรูปทรงยาวรี เนื้อที่ทั้งหมด 4.22 ตารางกิโลเมตรนะฮะก็มีภูเขาขนาดใหญ่หนึ่งลูกอยู่ตรงกลางนะฮะ ก็เรียกว่า กั้นไว้เวลาเราขึ้นรถสองแถว ที่เป็นของ ทหารเนี่ยนะฮะเขาก็จะพาเราจากด้านหนึ่งขึ้นสองแถวไปอีกด้านหนึ่งนะฮะแล้วก็ไปเล่นน้ำที่หาดที่มันมีทรายใสๆ ซึ่งก็คือสามารถเล่นน้ำได้ที่หาดเทียนแล้วก็หาดลูกลมนะฮะ ก็น้ำใสมากๆนะใกล้กรุงเทพมากนะฮะก็ใครมาพัทยาก็เลยมาหน่อยเดียวนะฮะเวลาทุกทีผมก็ไปนอนที่พัทยา แล้วก็ขับรถมาที่เกาะแสมสารพอตอนเย็นก็กลับไปนอนพัทยาอีก นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่ไกลมากนะฮะ ก็เรียกว่าชายหาดเนี่ยฮะหาดที่ดังๆก็คือหาดเทียนนะฮะ ก็ เรียกว่าสวยงามมากๆเลยนะคนก็ไปดำน้ำกันเขาก็จะมีสอนดำน้ำกันด้วยนะฮะ แล้วก็มี อาหารอาเหินอะไรเนี่ยขายด้วยก็เรียกว่ามาเช้าเย็นกลับนะฮะค้างไม่ได้นะครับ ก็ใครจะมานี่ก็แนะนำให้ไปจองที่ Facebook ของเกาะแสมสารก่อนไม่งั้นมันจะเต็มนะฮะ คนเต็มเร็วมากๆนะฮะคนเต็มเร็วมากๆโอเค จากนั้นนี่นะฮะเราก็จะเรียกว่าบินตรงสัตหีบเนี่ยนะฮะแถวสัตหีบเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ขึ้นเกาะมันก็จะมีหาดให้เราเที่ยวหรือว่าเราว่ายน้ำเนี่ยน้ำก็ใสเช่นกันนะฮะมันก็จะมีใสมากใสน้อยลดหลั่นกันไปนะฮะ หาดที่ใสมากๆเนี่ยเท่าที่ผมไปมาเนี่ย มี2หาดนะฮะที่ไม่ได้ขึ้นเกาะนะฮะบนเกาะมันใสอยู่แล้วนะฮะถ้าไม่ได้ไปเกาะเนี่ยมันจะมีหาดหนึ่งชื่อว่าหาดน้ำใส นะอีกหาดหนึ่งชื่อว่าหาดทรายแก้วนะชื่อมันจะไปซ้ำกับหาดที่เกาะเสม็ดนะฮะแต่ว่ามันเป็นคนละหาดกันไอ้คำว่าหาดทรายแก้วเนี่ยมันมีเยอะมากเลยนะหาดหลายที่ นะฮะก็แถวแถวสัตหีบก็มีที่หนึ่งนะครับก็หาดทรายแก้วที่เนี่ยก็มีหินสวยงามเหมาะกับสำหรับการถ่ายรูปนะฮะแล้วก็ มีจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามอีกหาดหนึ่งที่ใสมากๆเลยก็คือหาดน้ำใส นะชายหาดสงบร่มรื่น มีที่พักร้านอาหารร้านกาแฟอะไรเนี่ยให้บริการนะคนมาเที่ยวกันเยอะมากๆเลยนะหาดน้ำใส ส่วนหาดที่ผมคิดว่ารองลงมานะฮะก็จะมีหาดนางรองกับหาดนางรำเนี่ยอยู่ติดกันนะฮะ เป็นชายหาดยาวเงียบสงบเหมาะสำหรับการกางเต็นท์นะมีจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามหาดนางรองกับนางรำเนี่ยผมก็จะไปเป็นตัวเลือกอันดับ ที่หาดน้ำใสกับหาดทรายแก้วเต็มนะฮะเข้าไม่ได้ ก็จะไปหาดนางรองกับหาดนางรำแทนนะครับก็อีกหาดหนึ่งนะฮะ ที่เรียกว่า อยู่ที่สัตหีบนะฮะ อยู่ในเมืองนะฮะก็จะมีความใสก็ลดน้อยลงมาอีกแต่ว่ามันใกล้ตัวเมืองนะครับโอเคตอนนี้เราก็จะบินจากสัตหีบนะฮะมุ่งหน้ามาทาง พัทยานะฮะมันก็จะผ่านตรงแถบบางเสร่ นะเวลาเราขับรถเราก็คงจะรู้ดีนะเห็นวิวตรงนี้ประจำนะฮะอยู่ทางรถยนต์ นะก็พัทยาเนี่ยก็จะมีสนามบินเล็กๆนะฮะสำหรับเขาไปขับเครื่องบินเล็กๆเล่นกันนะฮะชมวิวกัน ก็เราก็ไม่รู้ว่าจะนำเครื่อง Airbus A320 เนี่ยไปลงได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมบินโฉบไปใกล้ๆก่อนแล้วกันฮะแต่คิดว่าคงลงไม่ได้อะ เพราะว่าสนามบินมันเล็กกระติดเดียวเองนะฮะก็เอาไปเดี๋ยวผมลองบินเข้าไปแถบพัทยาดูนะฮะมันจะมีอยู่ 2-3 สนามบินนะฮะแต่ว่า เท่าที่บินมาหลายๆที่เนี่ยก็รู้สึกว่ามันเล็กนะฮะ เวลานำเครื่องขนาดใหญ่ๆลงไปเนี่ย มันก็จะลงยาก นี่ลองเปิดดูนะฮะ ก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ work นะไอ้ตรงแถบๆนี้ก็เป็นหาดบางเสร่นะฮะก็ต้องเป็นเลยพัทยามาหน่อยหนึ่งก็อยู่ แถบ เลยไปอีกนิดนึงก็จะเป็นหาดจอมเทียนนะฮะหาดจอมเทียนซึ่งทรายตรงหาดบางเสร่กับหาดจอมเทียนเนี่ยมันจะมีลักษณะแตกต่างกันนิดหน่อยตรงหาด บางเสร่เนี่ยทรายมันจะออกเหมือนกับคล้ายๆมันส้มๆแดงๆนิดหน่อยนะฮะผมเคยไป เอากล้องไปถ่ายแบบมาโครทรายนะฮะทุกหาดเลย เพราะฉะนั้นทรายเนี่ยจะลักษณะไม่เหมือนกันหาดจอมเทียนก็จะทรายอีกแบบหนึ่งนะฮะ ก็ พอเลยหาดบางเสร่ไปเนี่ยก็จะเป็นหาดจอมเทียนที่อยู่ริบๆนั่นนะตรงข้ามหาดจอมเทียนก็คือเกาะล้าน นะฮะแล้วก็เลยหาดจอมเทียนไปอีกนิดนึงก็จะเป็นหาดพัทยา นะครับ ก็อันนี้เราคิดว่าผมวกกลับไปลงที่สนามบินอู่ตะเภาดีกว่านะเพราะว่า มองสนามบินเล็กๆเนี่ยหนองปรือเนี่ยฮะสนามบินเล็กกระติดเดียว เรากลับไปลงที่อู่ตะเภาดีกว่าฮะ ก็อยู่ทางขวามือนะฮะอยู่ทางขวามือก็ตอนที่ สนามบินสุวรรณภูมินะฮะใช้การไม่ได้ก็มาใช้การที่สนามบินอู่ตะเภาแทนแล้วก็นักท่องเที่ยวก็นั่งรถกลับไปทางกรุงเทพ <coughs> บางคนก็ไปเที่ยวพัทยาสัตหีบระยองจันทบุรีต่อเลย นะฮะอันนี้ผมก็จะเลี้ยวขวาสนามบินอยู่ตรงขวามือนะฮะ สมัยก่อนตอนเรามานี่เรานึกว่าสนามบินอู่ตะเภา อยู่ที่สัตหีบซะอีกนะแต่ว่าในแผนที่จริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเป็นจังหวัดระยองแล้วเข้าเขตจังหวัดระยองแล้วนะฮะไม่ใช่ชลบุรีแล้ว นะฮะ ก็เมื่อกี้อ่านข้อมูลจากวิกิพีเดีย เขาบอกว่าอยู่ในจังหวัดระยองแล้ว สนามบินอู่ตะเภา ก็เป็นต้นๆของระยองฮะเพราะว่า ตัวอำเภอเมืองระยองกับสัตหีบเนี่ยมันอยู่ติดๆกันขับรถพรึบ2 นาทีถึงนะฮะก็ทำให้เราเข้าใจผิดนะคิดว่าสมัยก่อนสนามบินนี้เนี่ยอยู่ตรง สัตหีบนะฮะแต่จริงๆมันเข้าไปในเขตระยองแล้วนะฮะ โอเคผมก็จะพยายามนำเครื่องลงแล้วก็ให้ดูวิวแถวๆนี้ด้วยสัตหีบเนี่ยเป็นวิวที่สวยงามมากๆเลยเพราะว่ามีภูเขากับน้ำทะเลนะฮะ สลับกันนะฮะก็วิวภูเขาเหมือนกับไปภาคใต้เลยสัตหีบแต่ว่ามันจะเป็นภูเขาเนี่ยกระจุกรวมกันอยู่ตรงบริเวณนี้นะฮะ ซึ่ง ถ้าเกิดใครขี้เกียจขับรถไปภาคใต้ไกลๆเนี่ยเข้ามาเที่ยวสัตหีบน้ำใสมากนะฮะถ้าเกิดจะเอาใสสุดๆเลยก็นั่งเรือไปแถว เกาะแสมสารนะที่เมื่อกี้เราไปขับรถบินวนมาให้ดู ไม่ใช่ขับรถนะขับเครื่องบิน นะไปบินวนมาให้ดูนะน้ำใสสุดๆถ้าเกิดใครจะดูคลิปว่าน้ำใสขนาดไหนก็ไปค้นหาคลิปเก่าๆผมนำกล้องไปถ่ายใต้น้ำดูปลาด้วยนะฮะ ก็เห็นปลาว่ายน้ำปลาการ์ตูนปลาอะไรเงี้ยนะฮะเขาก็จะมีคนสอนว่ายน้ำดำน้ำกันอยู่นะครับก็เรียกว่าเป็นที่ดำน้ำที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะไม่มีใกล้กว่านี้แล้วที่พัทยาไม่ค่อยมีดำน้ำเท่าไหร่นะฮะ ส่วนมากก็จะดำน้ำก็มาดำกันแถวนี้นะครับ โอเคผมก็จะนำเครื่องร่อนลงนะฮะก็เนื่องจากว่า สนามบินอู่ตะเภาเนี่ยเป็นสนามบินนานาชาติเพราะฉะนั้นเราก็ลงสบายฮะคือสนามบินยาวรันเวย์ยาวนะฮะ ก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไร ตอนนี้ก็จะลากันไปแล้วนะฮะใครอยากจะให้ไปบินแถวไหนก็ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างใต้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะทยอยบิน ก็อันนี้ใช้โปรแกรม Microsoft นะฮะ Flight Simulator ก็มันเป็นแผนที่โลกเลยนะฮะอยากจะไปบินตรงไหนมันก็ไปได้หมดทุกที่เลยนะฮะเป็นโปรแกรมหัดบินนะฮะ สอนการบินแบบจำลอง โดยที่ ใช้ภาพแบบเสมือนจริงนะฮะภาพแบบเสมือนจริงซึ่งผมก็ว่ามันเหมือนมากๆเลยนะฮะ โปรแกรม Microsoft Flight Simulator นี่มีมาตั้ง40กว่าปีแล้วนะฮะตั้งแต่ภาพเป็นแบบ ไม่เหมือนเลยนะไม่เหมือนเลยเป็นแต่ตัวหนังสือแล้วไม่เหมือนเลยนะฮะจนมันค่อยๆพัฒนาขึ้นมาพัฒนาขึ้นมาจนถึงเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าเหมือนมากๆขนาดนักบินจริงๆมาบินกันนะฮะใน YouTube เขายังบอกโอ้โหมันเหมือนของจริงมากๆนะครับ โอเควันนี้ผมก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็พบกันใหม่ในตอนหน้าก็สวัสดีนะครับ